บสวัสดีอาจารย์พี่ตอยครับผม
สวัสดีครูเปาครับผม สวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างพี่คืนที่ผ่านมาโอ้โหทองนะฮะดิ่งลงมาเลยนะครับแล้วก็แหมเดี๋ยวก็ย้อนกลับขึ้นมาตอนเช้านี่มันยังไงครับเนี่ย
โอ้เป็นเป็นไปตามคาดนะ คือเราก็คิดเหมือนกันแหละว่ามันต้องกลับมาข้างบนแต่ว่า
ครับครับ อืม
ชีวิต day trade มันจะยากตอนความเสี่ยงเนี่ยแหละฮะ
ครับ
ถ้าเรารับความเสี่ยงไว้ได้เนี่ย จริงๆ ตอนนี้กลับมามีกำไรนะ พอระยะยาวเราก็ยังไม่เสียหายเหมือนกันครับผม
อืมครับครับครับ
แล้วมองก็ยังมองขึ้นต่อ
ครับผม ก็คือเราเราจะมองเราจะมองขึ้นต่อเหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์ครับก็คือแล้วอย่างนี้อาจารย์อาจารย์ตอยมองว่ามันจะต้องขึ้นผ่านแนวต้านตรงไหนครับถึงจะกลับมามองว่าน่าจะสบายแล้วล่ะขาบายเนี่ย
ผมมีความเชื่อส่วนตัวเรื่อง สองพันห้าสิบสอง
สองพันห้าสิบสอง ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะขณะที่เราพูดกันอยู่นี้นะครับนั่นคือราคาทองคำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสามสิบสี่ โอ้แสดงว่าต้องขึ้นอีกประมาณเกือบๆ
ครับผม
สองพัน จุดเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์ตอยมองว่ามันจะขึ้นได้ไหมครับวันนี้ไหมหรือว่าต้องรอสัปดาห์หน้าครับอาจารย์
มีโอกาสภายในคืนนี้สักชุดหนึ่งอาจจะไปชนชนไม่เฉยแต่เบรกไม่เบรกเนี่ยน่าจะต้องวีคหน้าครับ
โอ้โห ครับครับ โอเคครับสาธุเลยสาธุ <laughs> ผมก็ลุ้นหน้าบายเหมือนกัน ครับผมโอเคทีนี้ครับอาจารย์ครับอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากกับพี่ๆนักทุนทางบ้านไหมผมรู้สึกว่าอาจารย์กำลังจะเปิดคอร์สสอนใช่ไหมครับสิ้นเดือนนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับอาจารย์ตอยครับ Breakout ใช่ไหมครับมันมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับคอร์ส Breakout
เป็นเทคนิคการเทรดแบบ breakout ครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยปกติเราก็จะเทรดกันแบบจุดกลับตัวใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
แต่ว่านี่มันจะเป็นการเทรดตามตลาดหรือเป็นการเทรดแบบตามเทรนด์อย่างแท้จริง บางคนจะเห็นว่าผมเนี่ยส่งสัญญาณเทรดโดยเฉพาะเอออย่าลืมนะเสาร์อาทิตย์มีสัญญาณเทรดบิตคอยน์ด้วยนะฮะ
อืม อ๋อ ครับผมหมายถึงว่าอาจารย์จะพาพี่ๆเขาเทรดบิตคอยน์กันด้วยครับเสาร์อาทิตย์
ใช่แล้วก็
ครับครับ
สัญญาณเทรดบิตคอยน์เนี่ยผมเก็บตัวของประวัติแล้วก็รูปประวัติการเทรดที่เคยประสบความสำเร็จมาเนาะเดี๋ยวจะส่งให้ครูเปาดูเหมือนกัน
ครับ ครับผม
เสาร์อาทิตย์นี้นะก็มีแนวโน้มที่ราคาจะขึ้นต่อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆเนี่ยเทคนิค breakout หรือกับเคสที่เราสามารถดูได้ต่อปัจจุบันนี้เลยคือเรื่องของบิตคอยน์เนี่ยต่อเนื่องถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะสอดคล้องกันเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้เรื่อง
ครับ
breakout นะ มาตามซิกบิตคอยน์เราด้วยนะฮะ และพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยใครยังไม่มีสัญญาณเทรดบิตคอยน์เนี่ยเดี๋ยวตกรถนะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์กราฟทองหยุดแต่บิตคอยน์เขาไปทุกวันนะครับ
ครับ
นะอย่าลืม
ครับอาอาจารย์ตอยส่งเอ่อสัญญาณบิตคอยน์ในไหนเหรอครับอาจารย์ครับส่งไปในกลุ่มเหรอครับ
ในห้องซิกของครูตอนครูเปาเลยครับ
อ๋อ โอเคครับนังจุดครับอาจารย์ตอยกำลังหมายถึงห้อง
อ๋อ
Signal นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะสนับสนุนอาจารย์ตอยอยากจะมาเทรดด้วยกันแบบไม่หยุดเอาง่ายๆเทรดเดอร์ท่านใดที่รู้ตัวว่าขยันนะครับก็ควรจะมาอยู่กับครูตอยแล้วก็มาเทรดด้วยกันแบบตลอดเลยเจ็ดวันเต็มนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เทรดบิตคอยน์กัน โอเคครับอาจารย์ครับมีอะไรอยากจะฝากนักทุนเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์ตอยครับวันนี้
ก็ฝากเลยครับ เรามีสัญญาณเทรดดีแล้วนะครับ ก็มาเสริมความรู้กันด้วย อย่างเรื่องของคอร์ส breakout เนี่ย เรียนเสริมไว้ เพราะว่าผมใช้เทคนิค breakout เป็นหลัก เรียนไปด้วย
ครับ
แล้วก็เรียนรู้เคสจริงจากห้องซิกไปด้วย อันนี้จะดีมาก
อืม ก็คืออ่าเดี๋ยวพอจะได้มาเรียนกับอาจารย์ปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็จะพาเขาเข้าห้องซิกด้วยนะครับแล้วนอกเหนือจากตัวคอร์สแล้วอาจารย์มีของแถมอะไรให้กับนักเรียนไหมครับหรือว่าเรียนเสร็จแล้วจบเลยครับ
ในห้องเรียนนะครับ
ครับ
เรามีเขาเรียกว่าโอ้โหของขวัญพิเศษอีกแล้วนะฮะ ก็คือเป็นตัวหนังสือออนไลน์หรืออีบุ๊ก
อ๋อครับผมครับผม
อันนี้อันนี้เตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มเนื้อหาด้วย
โอ้ดีครับดีครับ
ใครที่แบบเรียนเรื่อง breakout บางคนบอกว่าเรียนแล้วคอร์สชอบลืม ชอบอะไรนะไม่มีอะไรทบทวน
ครับ
ไม่ต้องกลัว ผมมีตำราให้ด้วยครับ เอาไปดูซ้ำได้ตลอดชีพ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ตอยครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ตอยมากเลยนะครับนักลงทุนอย่าลืมนะใครที่ชอบเทรดทองคำเทรดบิตคอยแบบสาย
ครับ
breakout เนี่ยเวลากราฟแรงๆเนี่ยเขาจะชอบมากก็ลองเปิดอกเปิดใจพิจารณาห้องซิกอาจารย์ตอยไว้ด้วยนะครับนักลงทุนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ตอยจะมาวิเคราะห์ใหม่นะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์แล้วเดี๋ยวเจอกับอาจารย์ตอยใหม่ในวันจันทร์นะครับนักลงทุนครับยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์ตอยมากเลยนะครับสวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับ
ใครอยากจะสนับสนุนครูตอยนะครับ ตอนนี้ครูตอยก็มีบริการห้อง Signal ให้นักลงทุนนะครับ ได้เข้ามาใช้บริการด้วยนะ ด้วยกลยุทธ์การเทรดแบบ Breakout Trading ทำให้นักลงทุนนั้นไม่พลาดโอกาสในการลงทุนครับ เวลาที่กราฟแรงๆ ชนข่าวแรงๆเลย ออเดอร์นักลงทุนมีแน่นอน แล้วอาจารย์ตอยขยันมาก วันเสาร์อาทิตย์ก็มีซิกบิตคอยส่งให้กับนักลงทุนด้วยนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ชอบเทรดมาอยู่ห้องครูตอยนะครับ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้แล้ว สแกนและส่งสลิปมานะครับ